สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ มาพบกับผมในช่องวิธีลุยสวนกันอีกเช่นเคยกับ DSP บอลนะครับ วันนี้ก็มาสวนในช่วงระยะเวลาตี 5 กว่าๆจะ6 โมงแล้วนะครับ พี่น้อง ก็นะครับรถเพลงนิดนึงนะครับ เพลงยุค 90 เราเหมือนเดิมนะครับ นี่นะครับก็บรรยากาศก็เหมือนเดิมนะครับ มีฝนตกตลอดเรื่อยมานะครับทำให้เราก็เรียกว่ามาในช่วงเวลานี้ไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะครับเรียกว่าเดือนสิงหากันยานี่ฝนตกถี่มากนะพี่น้องนะโดยภาคอีสานนะครับส่วนใหญ่ก็ <coughs> ไม่บางที่เขาก็เลี่ยงไปเลยนะครับ ไม่กรีดยางในช่วงนี้นะครับ แต่ว่าเราวันหยุดราชการวันพักผ่อนเราก็ถือโอกาสมาดูสวนมาดูไร่เราบ้างนะครับ ว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็ไม่ได้มานานแล้วนะครับ พี่น้องนะนี่ก็กำลังจะเลี้ยวนะครับ ขอเปิดประเด็นกันเลยนะครับ พี่น้อง วันนี้เราอยากจะพูดคุยกันนะครับ ในเรื่องต่างๆ นานานะครับ วันนี้ก็อยากจะขอพูดในเรื่องลงทุนไปทำยังไงไม่ให้ขาดทุนนะพี่น้องนะนี่ก็คือคอนเซปต์ของวันนี้นะครับแน่นอนว่าการลงทุนเนี่ยมันมีความเสี่ยงนะครับโดยเฉพาะเราประกอบการหรือจะทำอะไรต่างๆ นานาขึ้นมานี้ มันไม่ใช่ว่าหมูหมูนะพี่น้องมันก็มีปัจจัยทางธุรกิจหลายอย่างนะครับ ที่เราไม่สามารถที่จะหลีกเลี่ยงมันได้นะครับที่เป็นปัจจัยที่เข้ามานะพี่น้องนะครับอ้าวแต่ว่าทำยังไงนะครับ วันนี้เราถึงจะสามารถที่จะชนะตลาดนะพูดง่ายๆว่าก็คือว่าชนะตลาดนะแล้วชนะได้เยอะไหมนะครับ นี่นะครับก็ถ้าพูดถึงเรื่องการลงทุนนะครับ แน่นอนทุกท่านถ้าสมมุติมีเงินทั้งหมดนะครับ ก็อย่าเพิ่งใส่ทั้งหมดนะพี่น้องทำไมถึงพูดอย่างนั้นนะครับการลงทุนนี่เราต้องมีเรียกว่าทุนสำรองนะครับ หรือว่าถ้ามันเป็นไม่เป็นอย่างที่เราคิดนี่ เราจะเติมเต็มอะไรได้นะครับอย่างเช่นเหมือนการรบกันแหละพี่น้อง ถ้าสมมุติว่าเรามีปืนอยู่ 10 กระบอก รถถัง 10 คัน เครื่องบินอะไรต่างๆนะ แต่เรายังไม่รู้เลยว่าข้าศึกนะมีเท่าไหร่นะครับ เราใส่เรียกว่ายิงไปหมดนะครับ ยิงหมด เขาเรียกว่ายิงหมดกระสุนนะพี่น้อง ทำหมดกระสุนเนี่ย คือแน่นอนว่ามันยิงได้นะพี่น้อง ก็คือหนึ่งแหละ ถ้ายิงถูกเป้านะครับ หรือยิงไม่ถูกเป้าอีกนะครับ มันก็ยังไม่สำคัญนะพี่น้อง แต่ว่าถ้ายิงไปแล้วนะครับ คือเขาไม่หมดกระสุนนะครับ เราหมดกระสุนแล้วเนี่ย มันอันตรายนะพี่น้อง เราไม่สามารถที่จะสู้เขาได้ต่อนะ ในทางธุรกิจก็เหมือนกันนะพี่น้อง ถ้าสมมุติว่าเราเรียกว่าลงทุนไปหมดทุกอย่างนะครับ แต่ว่าธุรกิจไม่ไปนะครับ เราเรียบร้อยว่า <coughs> เรียบร้อยแน่นอนนะพี่น้อง ก็อย่างเช่นว่าเราจะทำประกอบการหนึ่งมานี่ ทำสวนยางเนี่ย หรือว่าอะไรต่างๆนานา เราก็ต้องมีเครื่องไม้เครื่องมือ มีการลงทุน การพัฒนาพื้นที่นะครับ เพื่อให้ในพื้นที่นั้นเกิดทรัพยากร เกิดเงินขึ้นนะครับ เกิดเรียกว่าผลกำไรขึ้นนะครับ ดังนั้นแน่นอนว่าเราก็ต้องใส่ เขาเรียกว่าใส่ทุนเข้าไปนะครับ เพียงแต่ว่าก็ขอให้ใส่ในความพอดีนะครับ ถ้าใส่ไปแบบเหมือนที่บอกว่ากระสุนหมดนี่อันตรายนะพี่น้องนะ แล้วการใส่ไปแล้วทำไงต่อนะพี่น้อง ก็ทำไงมันถึงจะเคลื่อนได้เร็วนะครับ คือธุรกิจนี่มันอาศัยความรวดเร็วด้วยนะพี่น้อง คือบางทีเรานี่อย่างฝนตกนี่ เราก็ต้องได้หยุดเนี่ย คือมันก็ไม่เดินนะครับพี่น้อง หรือว่าถ้าสมมุติว่าเราไม่ทำ มันก็ไม่มีผลผลิตขึ้นมานะพี่น้อง แปลว่าก็ต้องขยันนะครับ เอานี้เราจะจ้างแต่เขาอย่างเดียวนี่ก็ไม่ได้นะพี่น้อง เพราะว่าเราก็ต้องหมดค่าจ้างกับเงินค่าจ้างให้เขาหมดนะครับ ดังนั้นแล้วนี่คือนี่วันนี้เหมือนกันนะพี่น้อง เราก็คิดว่าเรามาผิดเวลาเหมือนกันนะพี่น้อง เพราะว่าฝนตกใหม่ๆนี่การกรีดยางนี่ค่อนข้างยากนะครับ เพราะว่ามันมีน้ำไหลมาแล้วก็ทำให้การ ควบคุมของน้ำนี่หยดลงยากนะครับ ก็เรียกว่าจริงๆ อาจจะ <laughs> ไม่ต้องกรีดเลยก็ได้นะครับ เพราะว่า มันยากเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวต้องเข้าไปดูในพื้นที่นะครับ ก็อยากให้พี่น้อง ได้ ทราบว่า ทุกอย่างนะครับ มันเป็นการลงทุนทั้งหมด การจะเอาชนะตลาดนี้ มันต้อง เรียกว่าทำให้เกิดความคุ้มค่ามากที่สุดนะครับอย่างเช่นขี่รถมาอย่างเงี้ยมันก็ เสียต้นทุนแล้วนะพี่น้องมีค่าน้ำมันมีอะไรนะครับถ้ากรีดไม่ได้นี่ก็เสียเวลาไปอีกนะครับพี่น้องเสียทั้งทุนทั้งเวลานะครับ เหมือนกันนะครับ ในตลาดหลักทรัพย์เหมือนกันนะพี่น้อง ถ้าสมมุติว่าเรา <coughs> จะ ค้าขาย ออนไลน์หรือค้าขายอะไรเราซื้อของมาเต็มไปหมดนะครับแต่ว่าเราปล่อยออกไม่ได้นี่ รับรองแน่นอนว่า ถ้าไม่ใช่เงินเย็นนี่หรือ เรา ไม่ใช่สถาบันการเงินนะพี่น้อง มันก็เสี่ยงต่อการ ขาดทุนเรื่อยๆจน เรียกว่า หมุนไม่ทันนะพี่น้องดังนั้นแล้วการชนะตลาดนี่คือ ก็จำเป็นเหมือนกันว่าเราต้องมีวิธีคิดที่รอบคอบที่สุดนะครับเพื่อให้ อยู่กับ การลงทุนได้นะครับแล้วก็ให้ได้ปริมาณ ชิ้นงานที่ เยอะและมีคุณภาพดีที่สุดนะครับครับวันนี้ก็ ขอฝากพี่น้องไว้เพียงเท่านี้นะครับถึงสวนแล้วครับสวัสดีครับ